อร่อยนะ ไม่เอาหรอ กราบสวัสดีค่ะ My Life in Thailand เพื่อนๆค่ะ วันนี้เอาทุเรียนหลินมาโชว์ค่ะ แถวบ้านแม่ตุ๊กนะคะแม่ตุ๊กเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก อันนี้คือทุเรียนหลินหลินลับแลที่เขาพูดกันนะคะ หลินเนี่ยลูกค่อนข้างที่จะเล็กลูกใหญ่สุดก็คงไม่เกิน2 โลค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยแล้วหอมด้วยค่ะ หอมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือก็สุกแล้วค่ะนะคะแม่ตุ๊กไปซื้อมาในกิโลละ100 บาท อันนี้1โล1โล60นะคะ1โล6ขีดนะคะ ก็คือ160 บาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะโชว์กันเลยค่ะแม่ตุ๊กก็คิดว่าตอนแรกนะ จะรอเงินจาก YouTube ก่อน แล้วจะพาลูกกินทุเรียนแต่อดใจไม่ไหวจริงๆค่ะ ถ้ารอเงิน YouTube เพื่อนๆค่ะ หมดฤดูทุเรียนกันพอดี วันนี้ก็เลยอยากจะมาผ่าโชว์ค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยก็จะทราบว่าหลินลับแลเป็นทุเรียนที่อร่อยแล้วก็มันอร่อยจริงๆนะคะ ใครที่ได้รับประทานเนี่ยถือว่า คุ้มแล้วค่ะกับราคาเนี่ย100 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับหมู่บ้านแม่ตุ๊กเพราะว่า ในหมู่บ้านแม่ตุ๊กนะคะ เขาปลูกทุเรียนกันแต่ว่าอยู่บนเขาค่ะแม่ตุ๊กก็ปลูกอยู่ข้างบ้าน แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลต้นมันไปพร้อมๆกันแม่ตุ๊กปลูกได้2 อาทิตย์ครึ่งแล้วค่ะ นี่ แล้วก็ต้น2 ปีก็มีนะคะ <laughs> ปลูกได้ รถไถมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะมาปลอกโชว์กันนะคะ มาชมกันเลย เตรียมจานไว้ด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เตรียมจานไว้ด้วย ไป เปิดได้แล้วค่ะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะมีครูตรงกลางอยู่แม่ตุ๊กขออนุญาตแกะมาใส่ให้ดูนะคะเพื่อนๆ เล็กมากนี่ค่ะ ประมาณนี้น่ารักไหม นะคะ ทุเรียนหลินนะคะ นี่ค่ะ แกะยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานกันเลยค่ะ อันนี้แกะทานเองนะคะ ชิมค่ะ อร่อยค่ะ เรามาแคะตรงนี้ออก นี่น่าจะมีหมดทุกครูนะคะเพื่อนๆ หลินเนี่ย จริงๆแล้วเขาแกะง่ายถ้าเรา รอให้เขาสุกอย่างนี้นะคะ เนื้อเขาข้างนอกจะไม่เละ หลินแกะง่ายอยู่นะ เถอะนะ นี่มาดูนะ หวานมันนะคะ ดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เต็มภูเลยอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาออกมาเลยจ้า เต็มฝ่ามือเลยอันนี้นะคะ นี่ ยังมีอีกจ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาผ่ากันว่าจะมีด้านในไหม ได้แล้วค่ะ ผ่านะคะ ฉีกค่ะ ดูนะคะ มีทุกอันแต่ว่าตรงไหนใหญ่ๆนั้นก็จะใหญ่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ได้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ160 บาทคุ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ขอชิมชิ้นเล็กๆก่อนละกัน เอาไว้คนข้างหลังกินบ้างนะคะ นี่ ชิมกันนะคะ คูเล็กๆ อันนี้กำลังเป็นไก่ฉีก เดี๋ยวไม่ทันเละ หอมอยู่นะ ให้แมวดม บอกไม่เอาแม่กลิ่นแรง ลูกนี้ มันเป็น เนื้อครีมครีม หอมหอม ใครที่ชอบกินทุเรียนแบบว่ากลิ่นแรงกว่าหมอนทอง อันนี้ถือว่าเหมาะนะคะ แล้วก็เนื้อครีมของเขาก็ค่อนข้างที่จะอร่อย เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดของเขา ให้ดูเมล็ดนะคะ ให้ดูเมล็ดของเขา แต่แทน มันก็สมกันดีค่ะ เนื้อขนาดนี้ เมล็ดขนาดนี้ ขอกินอีกแล้วกันนะคะเพื่อนๆ อาบ้านแม่ตุ๊กเนี่ยติดถนนแล้วก็เป็นเขต เขาเรียกว่าอะไรชุมชนชนบทนะคะก็จะมีรถอีแต๊กรถอีโก้งรถสีส้มอะไรประมาณนี้เยอะแยะมาชิมอีก ตกลงจะเหลือให้คนที่บ้านไหมเนี่ย นี่ก็คือเมล็ดของเขาด้านในนะ คูเล็กๆเมล็ดเล็กๆอร่อยดีค่ะกลิ่นแรงออกมันๆหวานๆ ครีม เหมือนชะนีไหม ชะนีไข่อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเนื้อเขาครีมอะ เมล็ดของเขานิ้วก้อยตัวใหญ่กว่า โอเค เราก็ มาทำการพิสูจน์แล้วก็ การผ่าแล้วก็การกินให้เพื่อนๆดูแล้วก็บอกรสชาติด้วยกินอาจบางครั้งแบบ พอกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า กลิ่นมันก็ไม่แรงนะมันก็โอเคนะ ต่างชาติอ่ะ ชอบกินทุเรียนบางท่านอ่ะ ไม่กล้าที่จะกิน เมื่อก่อนสามีแม่ตุ๊กก็เป็น แต่พอได้ทานแล้วกินเยอะกว่าเราซะอีกนี่ค่ะราชาแห่งผลไม้นั่นคือทุเรียนนะคะ ชอบกันทั้งบ้านค่ะ160 บาทโลละ100 บาทนี่ นะคะรอเงินจาก YouTube ไม่ไหว สงสัยจะหมดหน้าทุเรียนกันพอดีกินอีกอันละกันนะอร่อยอ่ะ ขอบ